ประเทศของนายน่ะ มันขวางหูขวางตายังไงล่ะ เพราะงั้นจึงต้องทำลาย ด้วยเหตุนี้จึงปล่อยให้นายกลับไปตอนนี้ไม่ได้หรอกนะ ตอนที่ 55 ศัตรูโดยธรรมชาติของอสูร ยินดีที่ได้รู้จักหัวหน้ากองอัศวินศักดิ์สิทธิ์ของจักรวรรดิศักดิ์สิทธิ์ฮินาตะ ซาคางูจิ เฮ้ รอบรู้ดีนี่ทั้งที่เป็นอสูร ลันก้าได้ยินหรือเปล่า แจ้งเตือนเนื่องจากเส้นมิติได้ถูกปิดผนึกไว้ ทำให้ลังก้าที่แฝงตัวอยู่ในเงาไม่สามารถตอบสนองได้ เรื่องคำสอนที่ว่าให้ขจัดอสูรให้สิ้นซากนั้น ฉันเองก็รู้อยู่เหมือนกันล่ะ แล้วรู้ได้ยังไงว่าฉันเป็นอสูร มีแหล่งข้อมูลลับยังไงล่ะ แหล่งข้อมูลลับ ตอนอยู่ในเมืองหลวง นอกจากคนรู้จักแล้ว ต่อหน้าคนอื่นเราจะสวมหน้ากากเอาไว้ตลอด ถ้าหากถูกสะกดรอยตาม ร่างแยกของโซเฮก็ต้องแจ้งให้เรารู้ ใครกันนะ แจ้งเตือนเนื่องจากเขตแดนดักจับ บริเวณกว้าง ญาณเวทจึงไม่สามารถใช้การได้ ประสาทสัมผัสทั้งหมดจึงกลับเข้าสู่ร่างกายตามปกติ ขอแนะนำให้คงเหลือประสาทสายตา และประสาทการรับฟังในรูปแบบของมนุษย์ เพื่อสามารถรับมือกับการต่อสู้ได้ เริ่มลงมือได้แล้วละมั้ง แจ้งเตือน ก่อนอื่นก็อยากจะเจรจากันสักหน่อยแล้วนะ ยืนยันผลกระทบต่อสกิลทุกชนิดที่เกิดจากแรงกดดันของเขตแดนดักจับแบบบริเวณกว้าง สกิลเกี่ยวกับเวทมนต์ทุกชนิดถูกปิดกั้น เจรจากันนายกับฉันน่ะเหรอ ฉันไม่สนใจคำพูดของอสูรหรอก
ตอนนี้แหละ
ร่างกายมันหนัก เฮ้ยังหลบได้อีกนะ ทั้งที่ในเขตแดนนี้ไม่น่าจะขยับได้ดั่งใจปรารถนา เขตแดนนี่เป็นฝีมือของเธอจริงๆสินะ ใช่ นี่คือเขตแดนที่แข็งแกร่งที่สุดในศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ ภายในม่านพลังศักดิ์สิทธิ์นี้ เกมเวทจะถูกชำระล้าง เกมเวทจะถูกชะลอลง ทำให้พวกอสูรใช้พลังได้ไม่ถึงครึ่ง ถ้าเป็นอสูรระดับต่ำคงถูกชำระล้างไปแล้วล่ะนะ เพื่อนของนายที่หายไปเมื่อครู่นี้ดูเหมือนจะไม่ใช่ร่างจริง แต่เพราะพยายามหยุดยั้งลูกน้องของฉันที่ช่วยกางเขตแดนก็เลยได้รับบาดเจ็บสาหัส รีบหนีไปเถอะครับ ถึงจะรู้สึกโมโหที่ทำลายพวกพ้องของฉันอยู่ก็เถอะ แต่คุณชิสุเองก็ฝากฝังเรื่องของเธอ อยากจะพูดว่าถูกไหว้วานมางั้นเหรอ เพียงแค่ได้เห็นรูปลักษณ์นั่น ก็ไม่จำเป็นต้องสงสัยแล้วไม่ใช่หรือไง ความจริงที่ว่านายได้พบกับอาจารย์ชิสุไม่เพียงแต่ช่วงชิงชีวิตเท่านั้น ยังยึดร่างมาเป็นของตัวเองอีก อะไรกัน ความเจ็บปวด เพิ่งจะโจมตีได้สามครั้งงั้นเหรอ หืม บางทีอาจจะเผลอออมมือมากไปหน่อย แจ้งเตือนยืนยันผลกระทบที่เกิดขึ้นกับร่างจิต ไม่สามารถใช้งานความต้านทานลบล้างความเจ็บปวดได้ หากรับการโจมตีมากกว่านี้ คงไม่สวยงั้นสินะ เอ๋รู้สึกตัวแล้วเหรอ ไหนๆก็ไหนๆจะช่วยบอกให้ก็แล้วกัน นี่คือ skill ที่สามารถมอบความตายให้ได้ หากถูกโจมตีครบเจ็ดครั้ง ส่วนมากพวกอสูรมักจะตายโดยไม่รู้สึกตัว คงจะมีเพียงเจ้าตัวที่ฆ่าอาจารย์ชิสุเท่านั้นละมั้ง เรื่องนั้นมันมีเหตุผลอยู่ แต่คงไม่คิดจะรับฟังกันสินะ ไม่ว่าเรื่องราวจะเป็นแบบไหน นายก็ฆ่าอาจารย์ไปแล้ว ผลลัพธ์ที่ออกมาคือบทสรุปของทุกสิ่ง ที่จริงแล้วหัวหน้ากองอัศวินศักดิ์สิทธิ์อย่างฉันไม่จำเป็นต้องออกโรงเลยสักนิด เหลืออีกสามครั้ง เหตุผลที่ฉันลงมือเองมีอยู่อย่างเดียว นั่นก็คืออยากจะฆ่านายด้วยมือของตัวเองยังไงล่ะ เหลืออีกสองครั้ง อย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนจะเป็นการดิ้นรนที่เปล่าประโยชน์สินะ แต่คนอย่างฉัน ใช่ว่าจะยอมถูกฆ่าตายง่ายๆด้วยสิ ถึงกับสิ้นหวังจนต้องเค้นพลังเวทออกมาใช้ในม่านพลังศักดิ์สิทธิ์เลยเหรอ ดิ้นรนอย่างเปล่าประโยชน์เสียจริง จิตวิญญาณขั้นสูงอัคคี อิบลิสหยุดการเคลื่อนไหวของฮินาตะซะ เอ๋นำจิตวิญญาณชั้นสูงอัคคีที่สิงสถิตในร่างอาจารย์มาใช้ประโยชน์สินะ เหลืออีกหนึ่งครั้ง ไม่กังวลเรื่องอิบลิสคงอยากทำให้ฉันรู้สึกประหลาดใจสินะ แต่เท่านี้มันยังไม่พอหรอก คู่ต่อสู้ที่ไม่ได้ถูกจำกัดพลังในเขตแดน น่าจะมีพลังคุกคามกว่าเรานี่นา แล้วทำไม อิบลิสกลับมาก่อนอิบลิสนี่มันเรื่องอะไรกันนะอย่างกับว่าเขารู้สึกสับสน และคิดจะทำตรงข้ามกับคำสั่งของเรา คำตอบอิบลิสตกอยู่ในภวังค์ถูกบงการ เนื่องจากพลังเวทที่ยังเชื่อมต่ออยู่ทำให้ต้านทานได้สำเร็จ นี่เธอตั้งใจจะขโมยอิบลิสงั้นเหรอ ถูกต้อง unique skill ผู้ช่วงชิงยังไงล่ะ ผู้มาจากต่างโลก หลังจากเข้ามายังโลกแห่งนี้ จะได้รับ skill ติดตัวมา ฮินาตะที่เป็นถึงหัวหน้ากองอัศวินศักดิ์สิทธิ์ย่อมต้องมี unique skill ติดตัวเป็นธรรมดาอยู่แล้ว มัวแต่ใช้ trick คงเอาชนะไม่ได้สินะ แหมน่าขำซะจริง คิดจะเอาชนะด้วยงั้นเหรอ ทั้งที่โจมตีอีกครั้งเดียวก็จะตายแล้วแท้ๆ ตายซะเถอะเดดแอนแลมโบจงตื่นขึ้นมาแอตโทนี่รับทราบจะดำเนินการอย่างรวดเร็ว ไม่น่าเชื่อ ทำเอาตกใจนิดหน่อยเลยล่ะ ที่สามารถต้านทานการโจมตีถึงตายในครั้งที่ 7 ได้ ไม่สิ สุดท้ายก็ต้องตายอยู่ดี ช่างเป็นคู่ต่อสู้ที่ยุ่งยากซะเหลือเกิน อสูรที่สูญเสียจิตใจไปแล้วช่างน่าเวทนา หากไม่จัดการให้สิ้นซากคงจะเป็นอันตรายต่อโลกนี้สินะ อัญเชิญจิตวิญญาณ ข้าขอภาวนาแด่พระผู้เป็นเจ้า เพื่อวอนขอพลังศักดิ์สิทธิ์แห่งวิญญาณ โปรดรับฟังคำวิงวอนของข้า เหนือสรรพสิ่งอื่นใด สลายดวงจิตวิญญาณ แม้ว่าอาจจะไม่ได้ปรารถนาให้แก้แค้นก็ช่างเถอะ ลาก่อนอาจารย์ นั่นมันอะไรกันน่ะ น่ากลัวชะมัด นายแห่งข้าปลอดภัยดีหรือเปล่าครับ ก็พอไหวแล้วนะ ว่าแต่ทำได้ยังไง คำเตือนที่ได้รับมาในตอนแรกช่วยได้มากเลยล่ะ หลังจากที่ได้ยินคำพูดของโซเฮ เราก็รีบทำการแบ่งร่างแยกทันที แม้จะปล่อยให้ร่างแยกต่อสู้กับฮินาตะในขณะที่ร่างจริงของเราซ่อนตัวอยู่ แต่คนที่ควบคุมร่างนั้นก็คือเราอยู่ดี เนื่องจากมีม่านพลังศักดิ์สิทธิ์อยู่ จึงทำให้ต่อสู้ได้ค่อนข้างลำบาก และต่อให้ไม่มีสิ่งนั้นก็คงรับมือยากอยู่ดี นายข้าที่จริงแล้วข้าพยายามติดต่อกับท่านเบนิมารุมาตั้งแต่เมื่อครู่นี้ แต่กลับไม่สามารถเชื่อมต่อกับมิติเงาได้นะครับ หีเรื่องนั้นจะเป็นไปได้ยังไงกัน เขตแดนก็หายไปแล้วนี่นา แจ้งเตือนคาดการณ์ว่าปลายทางที่จะเคลื่อนย้ายถูกบางอย่างที่เหนือกว่าเขตแดนปิดกั้นเอาไว้ ประเทศของนายมันขวางหูขวางตายังไงล่ะ มหาปราชญ์ค้นหาตำแหน่งที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ใกล้เคียงที่สุด รับทราบ ไปกันเถอะลันก้า ครับ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน เกิดอะไรขึ้นกันแน่น่ะ ตอนที่ 56 ความเห็นที่ประสานเข้าด้วยกัน ถ้าเราปล่อยให้ประเทศนั้นดำรงอยู่ต่อไป อำนาจของประเทศเราก็จะถูกบั่นทอนลง ทว่าเรื่องมันยังไม่จบเพียงเท่านั้น หากพวกเขาตั้งตัวเป็นศัตรูกับมนุษยชาติ ประเทศนั้นก็อาจจะกลายเป็นแหล่งกำเนิดของจอมมารคนใหม่เลยก็เป็นได้ หัวหน้าอัศวินแห่งราชอาณาจักรฟามุต ฟอร์เคน ถูกต้องแล้ว หากเอาแต่ซุ่มดูท่าทีต่อไปก็คงจะสายเกินแก้ ก่อนจะเป็นเช่นนั้น ซูชิงลงมือเสียก่อนคงจะดีกว่า จอมเวทประจำราชสำนักของราชอาณาจักรฟามุต ลาเซน ขอประทานอภัยฝ่าบาท ประเทศแห่งอสูรที่ว่าได้ผูกพันธสัญญาทางการทูตกับราชอาณาจักรคนแคระและราชอาณาจักรเบอร์มุดแล้ว ทั้งไม่มีแจ้งว่าได้รับความเสียหายจากประเทศแห่งอสูรเลยแม้แต่น้อย เข้าบุกรุกประเทศเกิดใหม่ที่ไม่มีความผิดอะไรแบบนั้น อาจจะกลายเป็นปัญหาในมุมมองจากฝ่ายสภาของอีกสองประเทศก็เป็นได้ ไม่มีความผิดจะเป็นอย่างที่คิดจริงๆนะเหรอ เอ๋ อีกฝ่ายไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นอสูรนะ ทำไมถึงกล้ายืนยันว่าราชอาณาจักรคนแคระกับอาณาจักรเบอร์มุดไม่ได้โดนหลอกกันล่ะ แต่ว่า หากว่าเป็นภัยขึ้นมาจริงๆ ทางศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ก็น่าจะประกาศอย่างเป็นทางการ เกี่ยวกับเรื่องนั้น ผมมีเรื่องจำเป็นต้องแจ้งให้ทุกท่านทราบ ท่านอาร์คบิชอปเลฮิม ก่อนหน้าที่จะมีการจัดประชุม ได้มีจดหมายจากอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แจ้งเข้ามา คำพยากรณ์ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จงกำจัดมารร้ายให้สิ้นซาก นี่คือประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้าไม่ผิดแน่นอน เราเข้าใจความเห็นที่พวกเจ้าได้กล่าวเป็นที่เรียบร้อย เรื่องความน่าเชื่อถือระหว่างพวกอสูรกับ ศาสนาจักรย่อมไม่มีทางเอามาเปรียบเทียบกันได้อยู่แล้ว ในฐานะที่เป็นกษัตริย์แห่งฟามุตไม่อาจปล่อยให้ตัวตนที่เป็นภัยคุกคามต่อประชาชน อันเป็นที่รักดำรงอยู่ต่อไปได้ เราจะเป็นผู้นำทัพในครั้งนี้เอง เพื่อเป็นพลังให้กับเหล่าทหารที่แสนจงรักภักดี และแสดงพลังของพระผู้เป็นเจ้าให้เป็นที่ประจักษ์ ลาเซนทำการคัดเลือกกองทัพแรกเสร็จหรือยัง ครับ ตามที่ท่านบัญชา ข้าได้ส่งตัวทดลองทั้งสามไปร่วมด้วยเรียบร้อยแล้ว เช่นนั้นก็ดี หากเป็นพวกนั้น คงเรียกได้ว่าหนึ่งในล้านเลยทีเดียว ความมั่งคั่งของประเทศนั้นอีกไม่นานก็จะตกเป็นของพวกเราทั้งหมด หลายวันก่อนช่วงก่อนที่ริมุรุจะถูกโจมตีจากฮินาตะ ที่เทมเพสมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นอย่างเงียบงันโอ้จำลองการต่อสู้งั้นหรือ วันนี้ละข้าจะทำให้ร้องจากออกมาให้ได้เลย ช่างเป็นการท้าแข่งที่ไม่มีชั้นเชิงเอาซะเลย โฮโฮโฮ ขอรับคำท้าทายนั่นเอาไว้ ถึงจะนานเอาเรื่องแต่จะช่วยฝึกฝนการต่อสู้ที่แท้จริงให้เห็นกับตาเอง ฝากด้วยนะครับคุณพี่สาวมิวลัน ส่งสายตามาแบบนั้นเดี๋ยวเขาก็รู้ตัวกันพอดี วงแหวนเวทถูกติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็แค่ล่อลวงเขาไปติดกับ พลังถึงจะแสดงออกมา ถ้าอย่างนั้นเริ่มเลยก็แล้วกัน โจมตีเราคนแรกอย่างที่คิดเลย แปลงของเหลว ติดกับแล้ว จังหวะนี้แหละโจมตีพร้อมกันทีเดียว เอ๋ตาแก่นั่นหายไปไหน ตาแก่อย่างนั้นหรือ โกหกนะทำไมถึงยังขยับได้ตามปกติล่ะ วิชาเคลื่อนไหวฉับพลันเคยสอนแล้วไม่ใช่หรือ ช้าเกินไป นี่มัน เวทมืดบอดฝีมือของคุณหนูคนนั้นหรือ ไม่เลวเลยนี่ ไม่ได้ผลจริงๆด้วยสินะ คิดว่าคงมียานเวทติดตัวอยู่ ท่านฮาคุโร่ไม่ได้อาศัยประสาทตาเลย แต่ว่าตอนนี้ลูกตาดำคงจะขยายกว้างขึ้น ถ้าเป็นตอนนี้คงพอทำให้เขาหยุดชะงักได้บ้าง ถึงจะแค่ชั่วขณะ หากมีช่องว่างแล้วก็นั่นก็เป็นโอกาส ตาของข้า ตาของข้า โกหกใช่ไหม หรือว่าจะทำอะไรของเจ้าเนี่ย ตาบ้าเอ้ย ดูเหมือนว่าจะเผลอจ้องแสงนั้นเข้าแล้วนะ ค่ะ คงอย่างนั้น ทั้งที่ก่อนหน้านี้อธิบายการใช้เวทมนต์ไปแล้วเชียว ห้ามจ้องมาที่แฟลชแบงค์เด็ดขาดเลยนะ เข้าใจแล้วละ ยิ่งบอกว่าห้ามมอง ก็ยิ่งเผลอมองเข้าไปใหญ่ พวกมนุษย์สัตว์นี่ชอบทำอะไรที่ตรงข้ามเสียจริง โอ้ย จะสู้ต่อหรือเปล่า ไม่ละค่ะ พวกเราเป็นฝ่ายแพ้ ทั้งที่สามคนโจมตีแล้วยังหมดสภาพแบบนั้น ก็คงเห็นผลกันแล้ว โฮโฮโฮ เป็นคุณหนูที่เข้าใจสถานการณ์ได้เร็วดีนี่ ถ้ายังไงก็ลองใช้มหาเวทมนต์นั่นดูก็ได้นะ ไม่ละค่ะ ข้าเป็นเพียงจอมเวทที่ออกเดินทางอยู่ก็เท่านั้น ไม่มีเวทมนต์แบบนั้นอยู่หรอกค่ะ งั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นก็เอาเถอะ จะว่าไปช่วยดูแลโยมให้หน่อยได้หรือเปล่า ช่วงนี้การพัฒนาของเขาเป็นที่จับตามอง ก็เลยเผลอใส่ซะเต็มแรงค่ะ เดี๋ยวจะพาเขาไปพักผ่อนทางด้านโน้นก่อน ทีนี้พวกเจ้าจะแกล้งทำเป็นหลับอีกนานไหม รู้สึกตัวแล้วเหรอ ดีเหมือนกันแฮะ รางวัลปลอบใจหลังจากที่โดนอาจารย์เล่นงานซะอ่วม พูดอะไรกันน่ะ เจ้าน่ะ เป็นมนุษย์นะ ถ้าฝืนตัวเองมากเกินไประวังจะตายเอาล่ะ ฮ่าฮ่า พูดเหมือนมิวลันไม่ใช่มนุษย์อย่างนั้นเลย รู้สึกดีจริงๆเลย ถ้าตื่นเช้ามาบนตักแบบนี้ทุกวันคงจะดีสิ บ้าเลย พูดล้อเล่น แบบนั้นได้แปลว่าหายดีแล้วสินะ งั้นก็รีบลุกออกไปซะสิ เอ๋ กลับไปที่ค่ายทหารกันเถอะค่ะ สัญญากับพวกโรเมลว่าจะเรียนเวทมนต์ด้วยกันไม่ใช่เหรอ เอาน่าฉันรู้แล้วน่า แต่ไม่ได้พูดล้อเล่นหรอกนะ บ้าบออย่างที่คิดไว้เลย ชิ ถูกนำไปก่อนแล้วสิ นานแล้วนะที่ไม่ได้ออกเดินทางแบบนี้น่ะ ที่ไหนนะ เทมเพส เทมเพส ประเทศของอสูร ที่สแลมเป็นผู้ก่อตั้งยังไงล่ะ เออ สแลมสินะ ส่งกองทัพไปโจมตีอสูรชั้นต่ำแบบนั้น ล้อเล่นหรือไงกัน แต่ว่าอสูรกว่าหมื่นตัวยอมติดตามรับใช้แบบนั้น ก็น่าจะอันตรายเอาเรื่องเลยไม่ใช่หรือ ยังไงก็เหอะ เฮ้อ พอคิดว่าเป็นคำสั่ง ก็รู้สึกเบื่อชะมัด พวกเราต้องทำงานนี้จริงๆเหรอ พวกเราขัดขืนท่านลาเซนไม่ได้นี่นะ อย่าไปเรียกตาแก่เฮงซวยพันนั้นว่าท่านสิวะ นั่นน่ะสิ นายน่ะจริงจังเกินไปแล้ว ติดเป็นนิสัยน่ะสิ อีกอย่างถ้าคนอื่นมองธาตุแท้ของเราออก ก็แย่น่ะสิ ช่างมันปะไร เพราะคำสาปของตาแก่นั่น เราจึงขัดขืนไม่ได้ใช่ไหมล่ะ สักวันจะฆ่าทิ้งให้ได้เลย เฮ้ย พวกนาย ถึงแล้วรีบลงมาซะสิ คงรู้หน้าที่ของตัวเองสินะ แน่นอนอยู่แล้วครับ ชิ ต้องมาทำตามคำสั่งของพวกที่อ่อนแอกว่าตัวเองนี่มันเกมลงทัณฑ์แบบไหนกัน เอาน่า ส่วนใหญ่พวกเขาก็ไม่มี unique skill กันด้วยละนะ เพราะงั้นก็เป็นเรื่องช่วยไม่ได้ที่ต้องมาหวังพึ่งพวกเรา กับคนจากต่างโลกอย่างพวกเรายังไงล่ะ